แกะกล่องพรีวิว Happy Phone 3G เปิดมาแล้วเจอตัวเครื่องเลยทีนี้ ช่องหูฟังสาย USB ข้างบนไม่มีอะไร กล้องแล้วก็ไฟแฟลชลำโพง ด้านข้างนี้ก็ไม่มีอะไร ข้างนี้ก็ไม่มีอะไร ก่อนภายในกล่อง อะแดปเตอร์ชาร์จไฟ สายไมโคร USB แล้วก็มี หูฟัง แบบธรรมดา ใบรับประกัน แล้วก็มีคู่มือ โอเค ปุ่มก็ใหญ่ดีนะ ชัดดี